X-Ray สีกากี ปมอบรมอาสาตำรวจคนจีน ร้อนแรงรับปีใหม่ หลายท่านอาจจะสงสัยเหมือนกันว่าทำไมตำรวจอาสาคนจีนถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่โต เริ่มจากสส.ศศินันท์แฉผ่านโซเชียลว่ามีการอบรมตำรวจอาสาชาวจีน คิดค่าหัว 38,000 บาท พร้อมมอบบัตรตำรวจ ตราโล่และเครื่องหมายเหมือนเจ้าหน้าที่จริง แถมยังมีลายเซ็นผู้กำกับรับรองอีก แบบนี้ใช้งบไหน ใช้เงินภาษีหรือไม่ คอร์สอบรมนี้จัดช่วง 25-27 ธันวาคม สถานที่คือมหาวิทยาลัยสยาม งานนี้มีรายรับมากกว่า 1,140,000 บาท ใน 3 วัน สิ่งสำคัญคือบัตรที่มอบให้มีโล่ตราแผ่นดิน ซึ่งอาจถูกใช้ข่มขู่ชาวจีนในไทย หรืออวดอ้างในจีนเพื่อสร้างอิทธิพล จึงไม่แปลกที่กรรมาธิการตำรวจต้องเรียกผบ.ชน.และตำรวจที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจง 9 มกราคมนี้ ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็สั่งตั้งกรรมการสอบสวนประเด็นนี้ด่วน พร้อมย้ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปช่วยราชการป้องกันการแทรกแซง คำถามสำคัญอีกประเด็นคือจำเป็นแค่ไหนที่ต้องมีตำรวจอาสาชาวจีน กลุ่มจีนเทาจะใช้ช่องนี้แสวงหาผลประโยชน์หรือไม่ ถ้าไม่รีบตัดไฟแต่ต้นลม ปัญหานี้อาจลุกลาม สุดท้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงสั่งทุกหน่วยเร่งตรวจสอบ หากพบการแอบอ้างหรือใช้อำนาจโดยมิชอบ จะต้องจัดการขั้นเด็ดขาด เพื่อไม่ให้อิทธิพลจีนเทาลุกลามจนกลายเป็นปัญหาที่คุมไม่อยู่